สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแก้วน้ำเก็บอุณหภูมินะครับจากยี่ห้อเยตินะครับ ชื่อรุ่นของเขาชื่อรุ่น MUG นะครับผมตัวนี้เป็นแก้วน้ำลักษณะมีหูจับให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มีฝาปิด เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ตัวเยติรุ่น MUG ตัวนี้นะครับ มีจุดเด่นอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ตัวรุ่น MUG นะครับ เขาจะมีฝามาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวฝานะครับทำจากพลาสติก ค่อนข้างหนานะครับ หนาแข็งแรงนะครับ ค่อนข้างหนาเลยนะครับ มียางซิลิโคนกันหกเรียบร้อยนะครับ มีจุดดื่มนะครับ ยกดื่มได้นะครับ เป็นโลโก้ของยี่ห้อเยติอยู่นะครับผมตรงนี้นะครับผมดีไซน์ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานนะครับ ค่อนข้างที่จะหนาใช้วัสดุอย่างดีนะครับ ตัวตัวแก้วเองนะครับเขาใช้เป็นวัสดุ เป็นสแตนเลสนะครับ สิบแปดทับแปด นะครับ ค่อนข้างที่จะหนา ค่อนข้างที่จะหนานะครับ มีด้ามจับเรียบร้อยสีนะครับเขาจะทำเป็นสีด้านนะครับ เวลาโดนน้ำแล้วมันจะไม่ค่อยลื่นนะครับผมมีตาสัญลักษณ์ของยี่ห้อเยตินะครับ เป็นตัวนูนนะครับ เห็นชัดเจนนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นการยิงเลเซอร์นะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมีการปั๊มอของยี่ห้อเยติอยู่นะครับ เห็นชัดเจนแล้วก็จะมี คิว อาร์ code นะครับ คิว อาร์ code ไว้สำหรับสแกนดูว่าเป็นงานแท้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เป็นจะยิงเลเซอร์อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเหมาะสำหรับเป็น เป็นคล้ายๆเหมือนถ้วยน้ำดื่มนะครับ หรือว่าเป็นแก้วน้ำดื่มนะครับ สามารถใส่ของร้อนได้ของเย็นได้นะครับ ใส่ของร้อนนะครับจับภายนอกนะครับ ก็จะไม่รู้สึกร้อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นผนังสองชั้นนะครับผมใส่ของเย็นจะไม่เป็นไอน้ำนะครับผมลักษณะความจุของแก้วนะครับ ตัวใบนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ออนซ์นะครับ ตัวอยู่ที่ สิบสี่ ออนซ์นะครับผมดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ หยิบจับ ค่อนข้างที่จะ work มาก ไม่ว่าจะเป็นเป็นแก้วอยู่ที่บ้านนะครับ หรือว่าเป็นแก้วแนว camping นะครับ สามารถใส่ทั้งของร้อนกาแฟ หรือว่าของเย็นเป็นพวกเบียร์ไวน์หรือว่าอะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะมีสามารถยกดื่มได้เลยนะครับก็จะมีรูสามารถยกดื่มได้นะครับเรื่องเรื่องขนาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องขนาดกันนะครับ ปากนะครับ ปากค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ บางคนอาจจะแปลงใส่ซุกหรือว่าอะไรก็ได้ในใน ในกิจกรรมแคมปิ้งนะครับ ปากกว้างอยู่ประมาณ สิบ เซนนะครับ ความสูงนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบ เซนเช่นเดียวกันนะครับ ฐานก็เป็นขนาดเดียวกันกับปากนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบ เซนนะครับ ก็ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับหากใครสนใจตัวแก้วเยติรุ่น MUG ตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศนะครับ ขอบคุณครับ